สวัสดีค่ะ หนูนางสาวมนัสนันท์ กลางบุรัมย์ เลขที่ สิบหก ขม สี่ทับสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องกฏหมายการหมั้นค่ะ ไปดูกันเลย
การหมั้นหมายถึงการที่ชายและหญิงได้ทำการสัญญาว่าจะทำการสมรส อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา และการหมั้นจะไม่ทำให้สถานะของหญิงและชายตามกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป รูปแบบของการหมั้น จะต้องมีการส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่หญิงเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้น มาตรา หนึ่งสี่สามเจ็ด วรรคแรก บัญญัติว่า การหมั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายชายได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่ฝ่ายหญิง เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้น และมาตรา หนึ่งสี่สามห้า การหมั้นจะทำการได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว การหมั้นที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติวรรคหนึ่งเป็นโมฆะ มาตรา หนึ่งสี่สามหก ผู้เยาว์จะทำการหมั้นได้ต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลดังต่อไปนี้ และมาตรา หนึ่งสี่สามเจ็ด การหมั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายชายได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่หญิง เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้น เมื่อหมั้นแล้วให้ของหมั้นตกเป็นสิทธิแก่หญิง และในมาตรา หนึ่งสี่สามเก้า เมื่อมีการหมั้นแล้ว ถ้าฝ่ายใดผิดสัญญาหมั้นอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิเรียกร้องให้รับผิดชอบ ใช้ค่าทดแทนในกรณีที่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายผิดสัญญาหมั้น ให้คืนของหมั้นแก่ฝ่ายชายด้วย มาตรา หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ค่าทดแทนนั้นอาจเรียกได้ดังต่อไปนี้ ซึ่งในกรณีที่หญิงเป็นผู้มีสิทธิได้ค่าทดแทน ศาลอาจชี้ขาดว่าของหมั้นที่ตกเป็นสิทธิแก่หญิงนั้นเป็นค่าทดแทนทั้งหมด หรือเป็นส่วนหนึ่งของค่าทดแทนที่หญิงพึงได้รับ หรือศาลอาจได้ค่าทดแทนโดยไม่คำนึงถึงของหมั้นที่ตกเป็นสิทธิแก่หญิงนั้นก็ได้ เงื่อนไขของการหมั้น ถ้าฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเป็นผู้บรรลุนิติภาวะอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สามารถทำการหมั้นได้ด้วยตนเอง และ สอง ไม่สามารถหมั้นกับคนวิกลจริตหรือคนที่ศาลถูก ตัดสินให้เป็นคนไร้ความสามารถได้ สาม บุคคลที่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หรือร่วมแต่มารดาหรือเพียงบิดาอย่างเดียวก็ไม่สามารถหมั้นกันได้
ขอบคุณที่ดูมาถึงจนจบนะคะ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ